เสียงกริ่งโรงเรียนที่ดังขึ้น ไม่ใช่แค่สัญญาณเปิดเทอมแต่คือสัญญาณเรียกเก็บภาษีเปิดเทอมจากคุณพ่อคุณแม่ทุกคน นี่คือค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่มาทีไรก็ทำเอาเงินในกระเป๋าแฟบทุกที ค่าใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมมันไม่ใช่แค่ค่าเทอมนะ แต่ยังมีค่าชุดนักเรียนใหม่ที่ไซส์เก่าใส่ไม่ได้แล้ว ค่าหนังสือและอุปกรณ์การเรียนอีกสารพัดไหนจะค่ารถรับส่งหรือค่ากิจกรรมนอกหลักสูตรอีก รวมๆกันแล้ว นี่มันทำเอาพ่อพ่อแม่แม่ปวดหัวได้เลยนะ แต่ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ในเมื่อคุณผู้ปกครองรู้อยู่แล้วว่าทุกเปิดเทอมจะต้องเจอกับค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ฉะนั้นนากก็แนะนำว่าต้องวางแผนล่วงหน้า อย่ารอให้ถึงวันจ่าย ตั้งงบประมาณไว้ตั้งแต่เนิ่นๆว่าต้องการเงินไว้สำหรับค่าเปิดเทอมเท่าไหร่ตั้ง budget ให้ชัดเจน รู้ว่าต้องจ่ายอะไรบ้าง จะได้ไม่เผลอใช้จ่ายเกินงบไป และมองหาทางเลือกใหม่ๆ ลองหาชุดนักเรียนมือสองที่ยังสภาพดี หรือดูจากของที่ลูกคนโตเคยใช้มาก่อน จะช่วยประหยัดเงินได้เยอะเลยเพราะการวางแผนที่ดี จะทำให้ฤดูเปิดเทอมไม่เป็นเรื่องน่ากังวลทางการเงินอีกต่อไป และคุณพ่อคุณแม่คนไหน มีเทคนิคบริหารเงินตอนเปิดเทอมยังไงบ้าง มาบอกนากกันหน่อยนะ ส่วนนากเองขอเตรียมตัวจัดกระเป๋าไปโรงเรียนก่อนนะฟิว